ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Chapper Story ครับ
เย้วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
ทะเลครับ
ชื่อ หาดอะไรนะ ยาย
ทรายแก้วค่ะ
หาดทรายแก้ว โอเคน้องชอปเปอร์จะมาเที่ยวทะเลกันนะคะ หลังจากที่เราไปเที่ยวพัทยากันมาอ่ะเรามาเช่าเสื่อ เสื่อก็คือ ค่าเช่าสามสิบบาทมัดจำหนึ่งร้อยส่วนเก้าอี้เก้าอี้ ค่าเช่าตัวละสามสิบมัดจำตัวละสิบบาท
ต้องเลือกด้วยเหรอ
อ่ะ
ขาหัก
ก็เรามาหยิบของเองได้เลยตรงนี้นะคะทุกคน มาน้องชอปเปอร์จะช่วยถืออะไรมั้งครับ
ไม่เอาช่วยถือเสื่อดีกว่า
ช่วยถือเสื่อ
เก็บไว้ต้องก็มาคืน
ช่วยถือเสื่อเหรอครับ
พร้อมเสื่อพร้อมนี่
โอเคดูนะโอมโอ้โห ยกขึ้นยกลง ทำเหมือนคนที่เคยออกกำลังกายมานะ ถือกันไหวไหม เออเดี๋ยวให้ให้โตนถือ อ่ะไป ไปกัน ไปค่ะ คุณนายตุ้มเขาบอกว่าที่นี่คือน้ำใสแล้วเขาก็จะมีแบบ ให้เราเช่าเรือพายด้วยนะแบบนี้เลยนี่ ในอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเช่าเพราะว่าเรือ มันจะเช่าหนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยบาทมาจำหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน ก็คือถ้าเราจะมาเล่นตอนไหนเราค่อยมาเอาละกันเพราะว่าเขานับเป็นรายชั่วโมงวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะแต่ว่าคนก็มีบ้างปะปลาย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแออัดมาก ร้อนไหมลูก
ร้อน
ร้อนไหมครับ
ร้อน
นั่งตรงไหนดี นั่งตรงไหนดีครับ
ใต้ต้นไม้ครับ
หนูจะเล่นน้ำไหมวันนี้
เล่นครับ
อ่ะมานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้
แต่แม่แม่จะหน้าร้อนนะ
โอ้ใช่อะสิเราต้องหาที่ร่ม
ก็ต้น ต้นไม้ใหญ่
ๆร่มๆนี่ ทะเลนะคะ อ้าว ตรงนี้ไหมล่ะ ตรงไหนได้หมด ฮะน่ะน้าอามไปพาหลานเล่นไม้น่ะดูดิน่ะ ฮะ เราชอปเปอร์มานี่ก่อนครับ ชอปเปอร์มานี่ก่อน วันนี้น้องชอปเปอร์จะเล่นน้ำไหมครับ
เล่นครับ
เล่นน้ำหรอเราจะเล่นชุดนี้เลยเหรอ จะเล่นชุดนี้เลยเหรอ แนะนำสถานที่หน่อยสิว่าวิววิวรู้สึกเป็นยังไงบ้างมองทะเลแล้วรู้สึกเป็นไง
สวยครับ
วิวสวยมาก
เจ๊กอบ
วิวสวยมากเลยไปแล้วเด็กน้อย ไปแล้ว ร่มรื่นมากค่ะทุกคนดู แต่ตอนนี้อากาศแบบไม่น่าไม่น่าลงไปเล่นน้ำเลยนะแม่
น้อยไปแล้วถ่ายพ่อ
ไม่ ไม่น่าลงไปเล่นน้ำเลยแดดระอุมากค่ะ ดูทำอะไรแชปเปอร์ทำอะไรครับ
เขียบ
เคลียร์พื้นเล่นนะคะทุกคน
ดูเนี่ยนะเขาเล่นกันอยู่เต็มเลยนะ
น้ำใสมากค่ะ
ลงไปดิอาม
โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วครับ
ก็ไม่ค่อยได้นี่ไง
ไหนครับ
ไม่ค่อยได้อัปเดตมันปาก
โอ้โห เตรียมพร้อมยังครับลูก
จะมอมคอ
ไหนใครบอกว่าจะไม่เล่นน้ำ ใครบอก
โอ้มัน
เมื่อกี้ใครบอกว่าจะไม่เล่นน้ำ ถ้าไม่เล่นน้ำก็เปลี่ยนเสื้อผ้าพอหมีได้ไงเนี่ยฮะ ฮะอ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นเตรียมตัวใส่ชูชีพ รู้สึกเป็นไงบ้างคะตอนนี้อากาศอากาศเป็นไงบ้าง
ไอ้ตัวมันไปเอาอะไรมาวะนะเหล็กอะไร
สดใส ร้อน
วันนั้น
อะไรนะ
ร้อน
ร้อนมาก
ไปเอาธงแดง
ไม่ร้อนได้ไงตอนนี้เราอยู่กันสองโมงสิบห้านาที ร้อนจะตายใช่ไหม
โอม
ใช
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องแชปเปอร์จะไปเล่นน้ำไปให้ดูว่าหาดทรายแก้วน้ำใสขนาดไหนใช่ไหมครับ
่ ครับ
โอเค โอ้โหลงน้ำแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
น้ำใสไหมครับ
ใส
ไหนดูดิอุ้ยเห็นขาเลยอะ
เห็นขาแม่ด้วย เห็นขาแม่ด้วย
เห็นขาเลยโอเคไปน้องแชปเปอร์ไหนเล่นน้ำให้ดูหน่อยครับคนเยอะไหมลูกคนเยอะไหม
แล้วก็เยอะตรงนี้ครับ
ตอนนี้นะคะน้องแชปเปอร์ทำไมถึงต้องใส่ชูชีพไหนบอกสิ
แม่น้ำเด็ดยงครับ
เดี๋ยวจมใช่ไหมป้องกันไว้ก่อน น้องแชปเปอร์มี item พิเศษ ให้ฟองออกทำไงครับ โอ้โห โอ้ โอ้ my god ยกสูงสูงเงี้ยอยู่ที่หาดทรายแก้วค่ะทุกคน <laughs> อ๋อเป็นไงเป็นไง
แม่ดูนี่นะ
ไหนครับ โอ้โห สนุกสนาน ไหน ไหนทำไมอ๋อมันต้องทำงี้หรอ ต้องทำงี้หรอ ใช่ โอ้โห <laughs> ยาวเลยอะไปนู่นเลยอะ
นี่
ไหน มันต้องรอลมมาเปล่า
เต็มตัวเลย
ยายลงไปลอยคอแล้ว ลอยคอในน้ำทะเล แหมสนุกเลยเมื่อกี้หนูไปเล่นน้ำกับใครมาครับลูก
กับเพื่อนมาครับ
เพื่อนชื่ออะไรรู้ไหม
แล้ว ไม่รู้ครับ
อ้าวไม่รู้จักชื่อเขาแล้วไปเล่นกับเขาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย แม่มา
ไม่รู้จักชื่อเขาไปเล่นกับเขาได้ไง
ก็เขา
นะ
อยากเล่นกับน้องเปอร์อ่ะแล้วก็
โอ้ เอาขึ้นไงหู แชปเปอร์